สวัสดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าเมื่อนี้ก็มาพบพ้อกับนิรมนโบสลุจันแนวแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ้า นิรมนก็เก็บบรรยากาศ อ่า บนเขาบนดอยเนาะต้นไม้ใบไม้สีเหลือง น้ำตกน้ำตกอากาศ บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเนาะช่วงนี้ เฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้องเฮ็ดงานพร้อมงานหลายหลายไปหายไปเยี่ยมหมู่ซ่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าให้อย่าด่าอย่าปะอย่าปล่อยนิรมนเด้อพี่น้อง เบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศกันนิรมนไปนี่แหละช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะบ่ได้ไปตกป่าให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มันหนาวพี่น้องเอ้ย มันลื่นพร้อมนิรมนบ่มีเรือออกไป ก็เบิ่งวิวเบิ่งหยังไปนี่นะจ๊ะนิรมนเนาะพี่น้องเด้อเบิ่งใบไม้ใบหญ้า น้ำตกน้ำตกวิวบรรยากาศน้ำพอกน้ำเขาไปนี่นะจ๊ะ เห็ดกับบ่มีให้เก็บแล้วพี่น้องเอ้ยหมดฤดูการเก็บเห็ดของนิรมนแล้วแถวนอร์เวย์แถว Sauda บ้านนิรมนเนาะแต่ที่อื่นเพิ่นก็ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า งามบ่น้ำตกพี่น้อง งามบ่งามบ่ เบิ่งวิวเบิ่งทิวเบิ่งทัศน์ไปอย่างนี้แหละนิรมนนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวจะด้านบนนะเฮาค่อยขึ้นไปเนาะไปถ่ายกันพี่น้องจ๋า ที่จริงเออลงไปอีกบอกนึงจะสวยเด้อพี่น้องเด้อตรงนั้นก็จะงามน้ำน้ำตกก็จะงาม นี่ถนนตรงนี้ย่างได้แต่พี่น้องจะตัดกันไปได้กับด้านบนเนาะนี่เจ้าย่างขอบย่างเขานี่ละมนก็บ่เคยย่างพี่น้องข้างในข้างในตีนเขานี่เป็นทางเด้อพี่น้องเด้อ เป็นทาง นี่ก็เจ้าย่างพวกอันทัวร์เด้อพวกไกด์พวกนั้นเพิ่น พวกเอ มีคนพาย่างพาอย่างไปติดต่อเจ้าหน้าที่ข้างล่างเพิ่นพลพี่น้องเนี่ยสิมีที่ติดต่ออยู่จ้ะของอามานายูเวทเนาะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิพาไปเลาะไปหยังย่างตามเขาทะลุถ้ำหนูคิดว่าเป็นถ้ำเด้อพี่น้องด้านบนนะมีถ้ำนำเด้อ ทางสลกซอกแซกเนาะนี่ละมนก็บ่เคยย่างพี่น้องเลยเฮ็ดรู้แต่เฮ็ดงานขึ้นมาเฮ็ดงานอยู่ตลอด ทุกอาทิตย์ เส้นถนนเฮเลนสปีดจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้บ่ไหวพี่น้องเลย เดี๋ยวเราไปต่อกัน ต่อด้านบนกันงามบ่พี่น้องงามบ่ นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของอามานายูเวสเนาะเพื่อนๆเนาะด้านล่างตรงตรงตรงโซนนี้นะคะเพื่อนๆ ด้านล่างโซนนี้ด้านบนจะเป็นร้านกาแฟนะใครมาผ่านไปผ่านมา ช่วงซัมเมอร์เขาจะเปิดแต่ช่วงนี้นิรมนไม่ได้ขึ้นไปดูข้างบน เขาก็จะมีร้านกาแฟขายเค้กขายอะไรจ้ะเพื่อนๆจ๋าเส้นเฮเลนสปีดเนาะถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่นอร์เวย์Sauda Norway เนาะก็ขึ้นมาเส้นนี้ถนนเส้นนี้ได้เลยนะเพื่อนๆวิวทิวทัศน์บรรยากาศ รอบๆของภูเขาสวยงามมากนะเพื่อนๆแต่ทางจะขับยากนิดหน่อยนะทางจะคดเคี้ยวไปเคี้ยวมานะ เดี๋ยวเราค่อยๆขึ้นไปข้างบนกันดูเป็นระยะระยะนะเพื่อนๆเนาะ อ่าเดี๋ยวนี้ละมนพาเดินลงไปดูข้างล่าง ตรงนี้ มันจะลื่นเพื่อนๆนี่ละมนเสียวเหมือนกันนี่น้ำตก จะขึ้นไปเรื่อยๆด้านบน เดี๋ยวนี้ละมนจะจอดให้ดูเป็นพักๆเป็นช่วงๆนะเพื่อนๆเนาะถ้ามีที่จอดรถนี่ละมนก็จะจอดให้ดูเนาะ ให้ดูให้ชมเนาะ ลงไปได้นะเพื่อนๆแต่มันชันมันลื่นถ้าฝนตกแล้วมันจะลื่นจ้ะเพื่อนๆจ๋า บรรยากาศเป็นไง มนต์เสน่ห์น้ำตก ของเส้นเฮเรนสปีดนะคะเส้นเฮเรนสปีดจ้ะเพื่อนๆ ลงเล่นไม่ได้นะหนาวมากที่นี่หนาวมากเลยเพื่อนๆ เดินลงไปได้ถึงข้างล่างเลยนะแต่มันลื่นพี่น้องนีละมนขี้เกียจเดินลงไปกลัวลื่น ล้มมาแล้วมันไม่คุ้ม ก็ไหลมาจากด้านบนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าลงไปได้ไปถ่ายได้แต่ว่านีละมนไม่ไม่ไม่กล้าลงไปพี่น้องวันนี้มันลื่นดูหินมันลื่นตะไคร่น้ำเยอะ นี่บรรยากาศเป็นไงเป็นไง เลื่อนกล้องไวตาลายก็ขอโทษนะพี่น้องนะหนาวมือสั่นหนาวหนาวหนาว มาเขาขึ้นไปด้านบนกันจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เย็นหนาวมาก สวยไหมคะเพื่อนๆสวยไหมเอ่ย นี่น้ำตกมันก็ไหลลงมา ในจุดในช่วงนี้เนาะ ฝนตกพี่น้องหนาว แข็งเลยลงมาแป๊บเดียว ได้บรรยากาศวิวงามๆพี่น้องเบิ่งก็ต้องทนเนาะ เปียกไปเลยพี่น้องโอ้รถมานี่ละมัน สิไปส้นหัวบ่ รถก็ได้ ตรงนั้นเป็นทางเดินได้นะเพื่อนๆทางเดินมาได้ ทำมาใหม่ รู้สึกว่าจะเป็นถ้ำนะถ้ำด้านบนนะเพื่อนๆจะทะลุ ทะลุแล้วเป็นทางเดินนะที่เป็นแท้งอย่างนั้นนะ ทางเดินมาทะลุตรงนี้นะเพื่อนๆรู้สึกว่าจะเป็นถ้ำนะ ต้นไม้ใบไม้ก็เหลืองหมดแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋าดูหญ้าด้านบน ถ้ามองให้มันเป็นอาร์ตมันก็อาร์ตเนาะฝนตกพี่น้องเอ้ยหนาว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  มองให้มันเป็นอาร์ตมันก็อาร์ตอะเนาะ อยากให้มาเห็นของจริงถึงจะสวยพี่น้อง เนี่ย ทางเดิน จะทะลุไปเข้าถ้ำตรงนู้นนะเพื่อนๆเนี่ยเข้าถ้ำ เข้าถ้ำ เป็นโพรงเข้าไป เจ้าเจาะถ้ำเจาะอย่างนะพี่น้องนี่เขาเจ้าปัดหินออกมานี่เห็นไหมจ๊ะ เป็นถ้ำเป็นอุโมงค์จ้ะประเทศนี่ นี่น้ำมันก็ขึ้นไปเฮ็ดงานเทิงเขาพี่น้อง เห็นบรรยากาศน้ำตกไหลต้นไม้สีทองสีทอง ถ่ายไปนำทาง เก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนี่แหละจ้ะ ฝนตกโอ้ยหนาวพี่น้อง สะบั้นหนาวเนี่ยจ้ะทางก็สิย่างเลาะไปหาอามันนายูเวทตรงที่อ่านิรมนต์เฮ็ดงานทำความสะอาดห้องน้ำข้างล่างหมดแล้วพี่น้องเลยน้ำตกสายนี้ก็งามเด้อลงไปข้างล่างพี่น้องจ๋า ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นเฮเลนสบีดเนาะเพื่อนๆ ตรงนี้แต่ยแต่แต่นิรมนต์บ่เคยย่างพี่น้องเลยเส้นนี้บ่เคยย่างเพราะว่า เอแต่ก่อนมันผุมันพังเนาะเขาเจ้ามาซ่อมแซมใหม่แต่เพื่อนๆจ๋า ให้คนย่างเขาปีนเขาอะนะพี่น้อง นี่มันเป็นถ้ำเข้าไปเนาะ งามเลยพี่น้อง ถ้ามองเป็นอาร์ตมันก็อาร์ตเด้อนี่เด้อ อารมณ์ศิลปินหรือฟิลิปปินส์ <laughs> พอผิดพอถึงได้บันฝนตกหนาวหลาย มันก็เป็นอาร์ตแหละเนาะพี่น้องเนาะงาม วาดภาพวาดอย่างเดียวเนาะ ถนนหนทางจะแคบจะเส้นนี้พี่น้องแคบเส้นเฮเลนสตรีทจะแคบมากๆ เข้าขึ้นไปเรื่อยๆงามต้นไม้งามพี่น้องแต่นี้เราบนบ่มีบ่อนจอดรถก็ ถ่ายพี่น้องเบิ่งเมื่อกี้นี่ บรรยากาศบนเขาบนดอยพี่น้องเบิ่งเนาะ อากาศฝนตกคู่มือพี่น้องเอ้ยตกคู่มือ เฮ็ดคลิปกันยะสิไปตกป่าก็บ่ได้ไปตกเลยช่วงเนี้ย จ้ะ มันเป็นถ้ำทะลุไปเลย เราเจาะเจาะถ้ำเจาะหยังเด้ประเทศเนี่ย โอ้เพิ่งก็ได้พี่น้องเป็นถ้ำเป็นหยังแล้วจ้ะ อุโมงค์เป็นหยังพระเจ้าไปเฮ็ดเป็นทางย่างทะลุมานี่จ้ะพี่น้องจ๋าทะลุมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็น เป็นถ้ำ นี่ละมุนก็บ่เคยจอดรถบ่จักเทื่อพี่น้อง แต่ขับรถผ่านเห็นมันงามอยู่ นี่ เพิ่นมาเฮ็ดงานพี่น้องเลย โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ละมุนบ่ไหวแล้วนี่ละมุนหนาว นี่ละมุนก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะเฮงๆรวยๆจ้ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า